การที่เราไป collab กับช่องอื่น บอกแล้วกูแบบว่ามันจะลื่นไหลกว่าแต่ละช่องกันแต่บางช่องก็เคยเล่าในช่องตัวเองเหมือนกันผมเลยอ๋อเออ
ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้จักในใจ มันจะเป็นด้วยเรื่องที่ต้องอยู่ในกองเกตที่ใครบางคนขโมยว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อยากหาคำไหนมาพูดอธิบาย ไม่ต้องนั่งมองคนรักก็สักหัวใจ เพียงแค่เราก็คงจะงง No.
뭐야? What did you say? You did
Very hard, very hard. Again, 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 try.
ใคร
อาจจะไม่เข้า Again, again.
ไม่ค่ะ
ใครอาจจะไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใครอาจจะเข้าใจพี่และคงคิดแบบและคงเข้าใจตามที่เห็น 다시 다시 เข้า 다시 다시 ใครอาจจะไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใครอาจจะเข้าใจพี่และก็คิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คงมีเพียงเราสองคนท่ามกลางหมู่ดาวมากมายที่รู้จักในใจ มันจะเป็นตรงนี้แล้ว
ที่ต้องอยู่ในกฎ
อ่า
ที่ใครบางคน
Again.
ว่ารักเป็นอย่างไร
ใครอาจจะไม่เข้า Okay, okay, again. 다시. 아, why very hard? ใครอาจจะไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ของเรามันเป็นเช่นไร และใครอาจจะเข้าใจพี่และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คงมีเพียงเราสองคนท่ามกล มูตามากมาย ที่รู้จักในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกองเกที่ใครบางคนก็มองว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันเป็นไง ไม่อยากหาคำคำมาพูดอธิบาย ไม่ต้องรักมองคงรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจกันได้ก็นอกข้ามันได้ในโลกนี้ โอ้